หนูขอให้พ่อหยุดว่าได้ไหมอ่ะหนูขอหนูขอโทษอ่ะ
กูก็หยุดพูดแล้วนะมึงไม่ต้องพูดแล้วจบ
ทำไมพ่อมาว่าหนูอย่างเงี้ย
ว่ายังไง ว่ายังไงกูบอกว่าเลิกพูดเรื่องชาติที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาเอาเอามีดแทงแทงตัวหนูเองได้ไหมให้พ่อหยุดหยุดว่าหนูอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ พ่อพ่อไม่ได้ว่าอะไรแล้วนะพ่อไม่ได้ว่าเลยนะพ่อหยุดไปตั้งนานแล้วนะพ่อบอกว่าเลิกพูดเรื่องชาติที่แล้วแค่นั้น
หนูลองฆ่าตัวตัวตายดูกัน
อย่าทำ
ไม่เอาไม่เอา
มานี่
ไม่เอา
อย่าทำอย่าทำอย่า นี่เลือดออกนะเลือดออกอย่าไปทำอย่างนั้นเลือดออกไม่นะเดี๋ยวพ่อซื้อ
ก็พ่อไม่ด่าด่าหนูอ่ะ
หยุดทำพ่อไปทำแล้วไม่ทำแล้วอย่าอย่าทำ
พ่อชอบด่าหนูอ่ะ
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้วไอ้โม่ไม่ด่าแล้วอย่าอย่าโม่
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มึงอย่าบอย
พ่อชอบด่าหนูอ่ะ
ไม่ด่าไม่ด่าแล้วกู
ไม่ด่าแล้ว
พ่อพ่อไปซื้อเกมให้หนูอ่ะ
เฮ้ยหยุด
พ่อซื้อให้แล้วเดี๋ยวพ่อซื้อให้พ่อซื้อให้
พ่อไปซื้อเกม คุณจะพาพ่อไปซื้อเกมอ่ะ
พ่อซื้อให้แล้ว
ซื้อให้ซื้อให้ไม่เอา
ไอ้โม่พ่อซื้อให้แล้ว
พ่อไปซื้อเกมให้หนูอ่ะ
พ่อซื้อแล้วอย่านะโม่
หยุด
พ่อซื้อแล้วพ่อซื้อแล้วไอ้โม่แม่มึงหยุดสิ
หยุด
หยุดพ่อซื้อแล้ว
เฮ้ย
พ่ออย่านะมึงอย่ามึงอย่า
หยุด ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
หยุดนะพ่อซื้อแล้วหยุดนะ หยุดนะหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด อุ้ยตายแล้วหักไหมนะมืออ่ะ
มึงอย่าทำอย่างนี้เลยแตกหมดเลย
แตกเลยอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้
ตายแล้วแตกเลยอ่ะ
ไอ้แม่มึง มึงหยุด แม่ง กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้ด่าอะไรมึงเลย แม่งเลย
หยุดหยุดหยุด
กูกำลังดูข่าวบอกเงียบๆเป็นเรื่องจนได้ พูดอยู่นั่นแหละ ไม่หยุดกันเลย
เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ